สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับรายการ A Chapter รายการที่จะหยิบยกหนึ่ง chapter ในหนังสือ มาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน และการหยิบยก A Chapter ให้คุณผู้ฟังได้ฟังนั้น อาจช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือ หยิบหนังสือมาอ่านกันวันละ chapter ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับช่วงเวลาของรายการ A Chapter อีกครั้งแล้วนะคะ และวันนี้ไมค์ก็มากับหนังสือของคนอ่อนไหวค่ะ ชื่อหนังสือว่า The Handbook for Highly Sensitive People ทฤษฎีของความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษ คือถึงจะบอกว่าเป็นหนังสือของคนอ่อนไหวก็จริง แต่ว่าคนที่ไม่อ่อนไหวอ่ะก็สามารถฟังได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้รับรู้ว่า เอ้ย คนรอบตัวเราเนี่ยมีคนที่มีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษหรือเปล่า อืม ซึ่งหนังสือเล่มนี้ค่ะ มายได้ซื้อมาตอนที่ตัวของมายเองอ่ะค่อนข้างที่จะไม่ stable หรือว่าไม่มั่นคงในทางด้านอารมณ์ ช่วงที่มายอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้นในตอนที่กำลังทานยารักษาอาการซึมเศร้าค่ะ คุณผู้ฟังเคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนไหวง่ายจังเลย ตกดึกเริ่มมืดทำไมมันดูเหงา ดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วมันเศร้าๆ รู้สึกว่าหมดพลังงานง่าย สัมผัสได้ถึงความละเอียดอ่อนทางอารมณ์ การกระทำของผู้คนเวลาแสดงออกมา อ่า ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่แล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เออเรามาทำความเข้าใจกับทฤษฎีของความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษกันค่ะ กับหนังสือเล่มนี้เนาะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ เขียนโดยคุณเมลคอลินค่ะ คุณเมลอ่ะเป็นที่ปรึกษาด้านจิตวิทยาบำบัด ก่อนที่คุณเมลจะเป็นที่ปรึกษาค่ะ เขาได้มีความเชี่ยวชาญกับคนที่เป็น highly sensitive people มายจะขอเรียก highly sensitive people เป็นตัวย่อ เอช เอส พี กันค่ะ ซึ่งเขาว่าได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆ จนเกิดหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ตัวคุณเมลเองค่ะ ก็เป็น เอช เอส พี เหมือนกัน มาตั้งแต่กำเนิด ใครที่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังสือ และก็คุณเมลนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมลคอลิน ดอท ซี โอ ดอท ยู เค ค่ะ มายจะแปะเว็บนี้นะคะ ไว้ที่ใต้ description คลิปอืม มาดูสิ่งที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้กันค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เราจะแบ่งเป็นสาม chapter ในช่วงแรกอะหนังสือจะทำให้เรารู้จักว่าคำว่า highly sensitive people อะคืออะไร เข้าใจความอ่อนไหวทั้งคนที่ไม่ได้เป็นและคนที่เป็น ส่วน part ที่สองอะค่ะจะเป็นการเสนอวิธีการที่เราจะดีลกับความอ่อนไหวง่ายของเรายังไงบ้าง เราจะอยู่ร่วมกับความรู้สึกนี้ยังไง และส่วนสุดท้ายอะค่ะ คุณคอลินอะจะดึงเข้าเรื่องการฝึกอบรมในฐานะแพทย์ และเนื้อหาวันนี้ที่มายจะนำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ อย่างแรกเลยมายจะพาคุณผู้ฟังไปทำความเข้าใจกับ highly sensitive people ความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษคืออะไรกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ เขาก็มี checklist ยี่สิบสอง checklist ที่จะทำให้คุณผู้ฟังอ่ะได้ลอง checklist ว่าตัวคุณผู้ฟังเองเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษหรือเปล่า หรือถ้าใครที่ไม่อยากทำค่ะ ก็สามารถทำ skip กดฟังไปใน part ของเข้าเรื่องหนังสือได้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่า checklist นี้ค่ะไม่ใช่การวินิจฉัยโรคแต่เป็น checklist เพื่อให้เรารู้ตัวว่าเราเป็น highly sensitive people หรือเปล่าจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ระหว่างที่คุณผู้ฟังกำลังฟัง checklist นี้ค่ะ ก็สามารถนำกระดาษแล้วก็ค่อยๆติ๊กถูกผิดไปที่ หน้าข้อที่ไม้อ่านได้นะคะ มาที่ข้อแรกกันค่ะ ข้อหนึ่ง มีคนรอบตัวบอกกับเราว่า เฮ้ย เราดูอ่อนไหวมากเกินไป ไม่เหมือนกับที่เห็นเลย หรือว่าเราควรที่จะเข้มแข็งมากกว่านี้ ข้อสอง เราอะสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่รุนแรงหรือว่าลึกกว่าคนอื่นๆ ข้อนี้นะคะ น่าจะหมายถึงว่าเวลาที่คนอื่นเศร้ากับเวลาที่เราเศร้าอะ เราอาจจะเห็นว่าคนอื่นอะสามารถมีวิธีฮีลได้ โดยที่ฮีลเร็วบ้าง หรือว่ามีวิธีที่สามารถจัดการกับความเศร้าได้ แต่เราอะค่อนข้างที่จะยาก ความเศร้านั้นอะมันค่อนข้างที่จะลึกกว่าคนอื่นๆ ข้อสามค่ะ คือเราจะอึดอัดเวลาที่อยู่กับกลุ่มคนใหญ่ๆ หรือว่ามีคนกลุ่มใหญ่ๆอยู่รอบๆ และจำเป็นที่จะต้องถอยห่างออกมา ข้อสี่ อ่อนไหวต่อเสียงคนเยอะๆ เสียงแหลม หรือว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกแง่ลบฉับพลัน ทำให้เราอยากหนีไปจากตรงนั้น ข้อห้าค่ะ เซนส์ดี สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของคนอื่น สิ่งแวดล้อม สัมผัสได้ว่ามีอะไรผิดแปลกไปจากเดิมข้อหก มีความหวาดระแวงสูง ใช้เวลาในการตัดสินใจเรื่องบางเรื่องนาน ข้อเจ็ด มีสมาธิจดจ่อสูง ข้อแปด มีความ perfectionist เป็นคนที่ละเอียด ทุกๆอย่างต้อง perfect ข้อเก้า มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ข้อสิบ มีความชัดเจนในการให้คุณค่าในการภูมิใจอะไรบางอย่างอย่างท่วมท้น ข้อสิบเอ็ด ไม่ชอบความไม่ยุติธรรมในสังคม มีแนวโน้มต่อสู้เพื่อผู้ที่เสียเปรียบ ข้อสิบสอง ได้รับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับโลก เราจะเจ็บปวดเวลาเห็นข่าวว่าโลกร้อน ต้นไม้ถูกทำลายเราจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ว่ารับรู้แล้วเราปล่อยผ่าน แต่ว่าเราจะมีการ take action กับสิ่งสิ่งนั้น ข้อที่สิบสาม เราสามารถมองเห็นภาพรวมได้เสมอ ข้อที่สิบสี่ เมินเฉยกับร่างกายที่กำลังเตือนเราว่าเรากำลังเครียดแล้วนะ เรากำลังรู้สึกหมดไฟ เราเหนื่อยเกินไป หรือทางตรงกันข้ามคือเราจะวิตกกังวล มีอาการนอนไม่หลับ ข้อที่สิบห้าค่ะ ได้รับผลกระทบจากอารมณ์คนอื่น หรือในขณะเดียวกัน ถ้าคนอื่นบอกว่าอยู่กับเราแล้วรู้สึกโอเคขึ้น แต่เราอะรู้สึกว่าเราแย่ลงเพราะว่าเราเหนื่อย ข้อที่สิบหกค่ะ ช่วยเหลือคนอื่นมากกว่าตัวเอง เมินเฉยปัญหาตัวเองแล้วเลือกที่จะช่วยเหลือคนอื่นก่อน ข้อที่สิบเจ็ดค่ะ โดนคนอื่นบงการได้ง่าย ข้อที่สิบแปด เวลาเสียใจจะเยียวยาช้าหรือรู้สึกว่าไม่มีวันลืมสิ่งนั้นได้เลย ข้อที่สิบเก้าค่ะ ดิ้นรนหาความสัมพันธ์ที่ใช่ หรือเคยล้มเหลวในความสัมพันธ์เพราะคนอื่นไม่เข้าใจความอ่อนไหวของตัวเรา ข้อที่ยี่สิบ มีอาการเหม่อลอยเหมือนหลุดออกจากร่างเวลาเจอเรื่องยากๆข้อที่ยี่สิบเอ็ด ใช้เครื่องดื่มมึนเมาสารเสพติดเพื่อรับมือกับช่วงเวลาที่อ่อนไหว ข้อที่ยี่สิบสอง ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ รู้สึกว่าเหมือนมีใครกดสวิตช์เวลาที่มีคนเข้าใจในความเป็นตัวเรา หรือรู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่าเป็นความรู้สึกขอบคุณคนคนนั้นอย่างท่วมท้น ยี่สิบสอง ข้อข้างต้นนะคะ ที่ไมค์ได้กล่าวไปอ่ะเป็นเพียง Checklist ที่ทำให้เราเกิดความสงสัยหรือว่าคลายความสงสัยว่าทำไมตัวของเราถึงรู้สึกแบบนี้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ค่ะ ได้บอกว่าถ้าคุณผู้ฟังคนไหนอ่ะฟังแล้วได้คำตอบ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ข้อเป็นไปได้ มากสุดๆว่าจะเป็นคนอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษหรือทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อเจ็ดถึงข้อที่สิบสามก็เป็นไปได้ว่าเราจะเป็นคนที่มีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษหรือถ้าทำเครื่องหมายถูกน้อยกว่าเจ็ดข้อแต่รู้สึกว่าทุกข้อเป็นความจริงสุดๆสำหรับตัวเราอ่ะก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรที่จะมองว่าตัวเองอ่ะเป็นคนอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษโดยเฉพาะถ้าทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อหนึ่งถึงห้า สิบสี่และสิบห้าค่ะพอได้ฟัง checklist ของตัวเองแล้วอะค่ะคุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกเริ่มเอะว่าเฮ้ย เราอะ น่าจะเป็นคนที่มีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษนะหรือใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเราอะไม่ถึงขั้นนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเราได้ฟังแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเรามีคนข้างๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนหรือว่าครอบครัวที่มีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษเราจะได้รับรู้หรือว่ารับมือว่าอ๋อคนคนนี้เขาเป็นแบบนี้นะโดยที่เราไม่ได้ไปบอกเขาว่าเฮ้ยเธอดูอ่อนแอจังเลยหรือว่าไปมองว่าที่เขาเป็นแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ปกติหรือว่าแปลกไปจากคนปกติทั่วๆไปกันทีนี้เราก็จะมาเข้า chapter ที่ไมค์เลือกมาให้คุณผู้ฟังใน episode นี้กันค่ะ chapter นี้ค่ะชื่อว่าแก้ด้วยการรักตัวเองค่ะ chapter ที่น่าสนใจที่ไมค์อยากนำมาแชร์ให้คุณผู้ฟังอ่านคือการรักตัวเองนั่นเองคุณผู้ฟังคนไหนนะคะที่กำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าวิธีการรักตัวเองของแต่ละคนเป็นยังไงก็มาแชร์กันได้เนาะส่วนใครที่กำลังหาวิธีว่าเราจะเริ่มรักตัวเองยังไงดีก็สามารถนำ part เนี่ยที่ไมค์กำลังจะเล่าไปปรับใช้กันได้ค่ะการแก้ด้วยการรักตัวเองของหนังสือเล่มนี้นะคะคุณเมลอ่ะได้กล่าวไว้สิบสองขั้นตอนค่ะแต่ว่าไมค์จะขอหยิบยกมาห้าขั้นตอนที่ไมค์อ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นขั้นตอนที่สามารถนำมาปรับใช้ได้คือฟังแล้วอ่ะมันอาจจะ basic นะดูง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้ง่ายแต่ว่าสามารถฝึกฝนกันได้คุณเมลอ่ะกล่าวไว้ว่าการรักตัวเองอ่ะคือสภาวะชื่นชมยินดีกับตัวเองจากการกระทำต่างๆทั้งร่างกายอารมณ์จิตวิทยาจิตวิญญาณการรักตัวเองค่ะคือการยอมรับความเปลี่ยนแปลงข้อจำกัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเชื่อความคิดในแง่ลบที่จะเปลี่ยนไปทางแง่บวกพอได้อ่านแล้วอะค่ะก็รู้สึกว่าจากลบอะจะเปลี่ยนไปบวกได้ยังไงบ้างถ้าเป็นตัวของมายเองนะพูดถึงการรักตัวเองอะคือจะพูดตลอดเลยว่าเออมันพูดง่ายแต่ว่ามันทำยากค่ะมันจะมีช่วงที่เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองมากๆๆๆๆหวงแหนตัวเองมากกับบางช่วงที่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้รักตัวเองเลยอะเราไม่ได้เห็นคุณค่าตัวเองขนาดนั้นอืมเพราะฉะนั้นแล้วเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะว่าขั้นตอนที่หนึ่งที่มายได้นำมาคืออะไร อืมขั้นตอนที่หนึ่งนะคะคือการหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะเขาบอกว่าบางครั้งอ่ะการที่เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอ่ะก็เป็นแรงผลักดันเชิงบวกที่ดีนะแต่การเปรียบเทียบกับหลายๆสิ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาฐานะการงานความฉลาดความประสบความสำเร็จจะส่งผลให้เรารู้สึกดีไม่พอค่ะคือไม่ว่ายังไงอ่ะก็ต้องมีคนที่เรามองว่าเขาดีกว่าเราอยู่เสมอและการที่เราคิดแบบนี้ค่ะจะเป็นบ่อนการทำร้ายตัวเองอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆทางที่ดีคือการที่เรายอมรับความเป็นตัวเราการรักตัวเองอะค่ะไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกความสำเร็จภายนอกแต่สิ่งที่รักตัวเองอ่ะคือการที่เรายอมรับตัวเองจากตัวตนข้างในรับรู้สถานการณ์อะไรที่ควรหรือไม่ควรถ้าให้เปรียบคนที่เป็นคนอ่อนไหวง่ายพิเศษอะค่ะจะเบมว่าเพราะเราเป็นคนอ่อนไหวง่ายไง เราเลยรู้สึกว่าเราเปรียบเทียบคนอื่นกับตัวเองอยู่เสมอ เรามองว่าความอ่อนไหวง่ายนั้นนะเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นข้อที่ไม่ดีให้ตัวเราอะรู้สึกอ่อนแอ รู้สึกอ่อนไหวกับทุกๆเรื่อง แต่จริงๆแล้วอะค่ะการที่เราเป็นคนอ่อนไหวง่ายอะทำให้เรารับรู้ความรู้สึกคนอื่นได้ รับรู้ว่าสถานการณ์อะไรที่เราควรทำไม่ควรทำ ควรพูดหรือไม่ควรพูด เป็นคนที่ถนอมจิตใจคนอื่น เราลองมองว่าข้อนั้นเป็นข้อดีกันดูนะคะ อืม พอมาข้อสองค่ะ ขั้นตอนที่สองคือบอกว่าเราต้องเลิกวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองค่ะการที่เราด่าทอตัวเอง วิจารณ์ตัวเองอ่ะจะทำให้เราหมดกำลังใจ แล้วก็ทำลายความรู้สึกที่ตัวเองมีคุณค่า ไม่แปลกเลยที่เรามีนักวิจารณ์เกิดขึ้นกับตัวเรา บางคนก็เลือกวิธีมองว่ามันคือศัตรู จึงพยายามมองข้ามเสียงวิพากษ์วิจารณ์นั้นไป บางคนก็เลือกกดทับมันแล้วคิดแต่สิ่งดีๆ แต่วิธีเหล่านั้นนะคะ เหมือนเป็นการปิดเสียงนักวิจารณ์เพียงชั่วคราว คุณเมลอะค่ะ ก็เลยมีวิธีฝึกหัดให้เราได้ผูกมิตรกับนักวิจารณ์ ให้เรานึกถึงนักวิจารณ์ในตัวเราเองแล้วตั้งชื่อให้มัน เช่น มันจะตั้งชื่อว่าไมค์นักตัดสิน แล้วตัวของไมค์อ่ะก็จะอัดเสียงช่วงเวลาที่ไมค์อ่ะตัดสินตัวเอง ตำหนิตัวเองลงไปในโทรศัพท์ ทีนี้ไมค์ก็จะกลับไปฟังเสียงที่อัดเสียงดูว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราตำหนิตัวเองอ่ะมีใครเคยบอกอย่างนั้นหรือเปล่า พ่อแม่ ครู แฟน เพื่อนหรือเปล่าที่เคยบอกว่าเราเป็นแบบนั้น ถ้าไมค์ฟังแล้วไมค์รู้สึกว่ามันเริ่มจากไหนไมค์จะเริ่มแยกแยะได้ ต่อไปก็คือไมค์ต้องตั้งข้อสงสัยว่าความคิดแง่ลบที่ไมค์ตัดสินตัวเองตำหนิตัวเองอ่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ทำไม สิ่งที่ไมค์อัดเสียงไปอ่ะเป็นแง่ลบ แต่เราอ่ะกลับได้รับคำชมอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นทำงานเก่ง ไมค์เป็นเพื่อนที่น่ารัก ไมค์เป็นคนที่นิสัยดี แล้วไมค์จะตำหนิตัวเองด่าทอตัวเองให้เจ็บปวดทำไม อืม เมื่อไมค์รับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านี้แล้วอะค่ะ ไมค์ก็จะเปลี่ยนจากการด่าทอตัวเอง เป็นการสวมกอดไมค์นักตัดสิน และบอกไมค์นักตัดสินว่าไมค์จะได้รับการเยียวยานะ ความเห็นอกเห็นใจ การเห็นคุณค่าในตัวของไมค์กำลังจะเริ่มขึ้น ไม่จำเป็นต้องด่าทอตัวเองให้เจ็บปวดแล้วนะ คุณเมลอะค่ะ บอกว่าให้เราอะจดจำว่าเราคือคนพิเศษ เราคือคนที่สมควรได้รับความเมตตาใจดีต่อตัวเองเหมือนกันขั้นตอนที่สามค่ะ พัฒนาความเห็นอกเห็นใจของตัวเอง คนที่มีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษนะคะ เป็นจำนวนมากจะมอบความเห็นอกเห็นใจให้คนอื่นอย่างมหาศาล แต่กลับไม่สามารถทำแบบนั้นได้กับตัวเอง โทษตัวเอง วิจารณ์ตัวเอง ปฏิเสธตัวเอง ดังนั้นการฝึกการรัก การเห็นใจตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คำถามที่ดีที่เหมาะที่จะถามตัวเองนะคะ มายค่อนข้างชอบประโยคนี้มากค่ะเขาบอกว่าเราอ่ะจะทำกับพ่อแม่ลูกๆเพื่อนๆหรือคนที่เรารักเหมือนที่เราทำกับตัวเองหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ ก็ให้สัญญากับตัวเองว่าเราก็จะปฏิบัติกับตัวเองด้วยความเมตตากว่านี้เหมือนกัน จากประโยคที่มายกล่าวไปที่มายบอกว่ามายชอบมาก เออ มันคือชนะทุกสิ่งจริงๆนะ เหมือนที่เรามักได้ยินบ่อยๆอะค่ะว่าการรักตัวเองค่ะ ถ้าเราทำไม่เป็นอะเราลองเปลี่ยนจากการที่เราใช้วิธีที่เรารักคนอื่นอะนำสิ่งนั้นอะมาใช้กับตัวเองดูไหม คือแค่นั้นเลยจริงๆ เออ ถึงจะบอกว่าแค่นั้นแต่มันก็ทำยากใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เราต้องค่อยๆฝึกแล้วเราก็ค่อยๆทำกับตัวเองกันนะขั้นตอนที่สี่ค่ะ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธโดยที่ไม่รู้สึกผิด เพราะการที่เรามีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษอะจะมีปัญหากับการบอกปฏิเสธคนอื่นๆ ยิ่งถ้าเป็นสถานการณ์ที่ถูกกดดันจนลำบากใจ หรือว่าสถานการณ์ที่เราคิดว่าต้องแย่แน่ๆเลย ถ้าเราปฏิเสธคนนี้ คนนี้ต้องไม่โอเค เรามักจะรู้สึกผิดหรือรู้สึกว่าตัวเองเห็นแก่ตัวถ้าไม่ช่วยเหลือคนอื่น เลยตอบตกลงไปถึงแม้ว่าเราไม่อยากทำก็ตามอะค่ะและเมื่อเราตอบตกลงไปแล้วอะเรากลับรู้สึกถูกฉวยโอกาสจากความใจดี พอมาถึงตรงเนี้ยเราก็จะฝึกปฏิเสธยังไงดี เริ่มแรกนะคะ เราลองพูดก่อนเลยว่า เราจะให้คำตอบคุณเร็วๆนี้ หรือว่าเราจะติดต่อกลับไปนะ เวลาที่มีคนขอให้เราทำอะไรอะค่ะ เราอะใช้สองคำนั้นก่อน จนกว่าเราจะมีความมั่นใจในการปฏิเสธ หรือเราอะลองถามตัวเองว่าเราอยากจะทำไหม หรือเรามีความรู้สึกว่าเราควรหรือสมควรต้องทำไหม ถ้าเป็นความรู้สึกควรสมควรต้องอะค่ะ ส่วนใหญ่อะมันมักจะเป็นสารหรือว่าความคาดหวังจากคนอื่นๆที่เรารับมาแบกไว้ แล้วมันก็โอเคนะ ถ้าเราจะปฏิเสธ ถ้าเรารู้สึกแน่ใจกับความรู้สึกนั้นนะคะอืม ขั้นตอนที่ห้าค่ะ แสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเรา ใครเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น อารมณ์ ความรู้สึกของตัวเองบ้าง ยกมือขึ้นได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวไม้ก็เป็นเหมือนกัน เหมือนกับว่าเรามีสิ่งคำพูดในหัวมากมาย แต่ว่าไม่กล้าที่จะพูดออกไป ไม่รู้ว่าควรพูดไหม ถ้าพูดไปแล้วมันแย่กว่าเดิมล่ะ จนละเลยความรู้สึกตัวเองบ่อยๆ การที่เราเป็นตัวเรา เป็นเจ้าของความรู้สึกของเราอะค่ะ เราควรยอมรับแล้วก็แสดงออกมันด้วยวิธีที่เหมาะสมและปลอดภัย การบอกความต้องการของตัวเองให้คนอื่นรู้อะ เช่น มายเจอคนพูดไม่ดีกับมาย นิสัยไม่ดีกับมายเลยนะ แล้วมายก็รู้สึกแบบนั้น มายก็เลยคิดว่า เอ้ย มายควรแสดงออกบอกไปยังไงดี ซึ่งคุณเมลอะค่ะ ก็ได้ยกตัวอย่างว่าเราอะสามารถบอกด้วยคำว่าเรารู้สึกแย่เวลาที่เธอแสดงความคิดเห็นแบบนี้กับเราการแสดงความคิดเห็นแบบนี้กับเรา มันทำให้เราเจ็บปวดนะ คือเราอะสามารถพูดประโยคนี้ได้ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วอะเราอยากจะพูดว่าเรารู้สึกแย่นะที่เธอแสดงความคิดเห็นแบบนี้ เธอนิสัยไม่ดี เธอทำให้ฉันรู้สึกแย่ การที่เราแสดงความเห็นของเรา ความรู้สึก ความต้องการ และไม่โทษคนอื่น แค่พูดความจริงเกี่ยวกับความรู้สึกตัวเองให้อีกฝ่ายรับรู้บ้าง แต่ว่า keyword สำคัญเลยคือ เราต้องไม่ blame หรือว่าไม่โทษคนอื่นว่าคนอื่นน่ะนิสัยแย่ ถึงแม้ว่าในใจของเราแล้วอะเราอยากจะพูดออกไปเลยว่าเขานิสัยไม่ดี แต่เราก็เก็บคำนั้นไว้แล้วเราก็เลือกใช้คำอย่างนั้นแทน คนที่ฟังอยู่อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันอาจจะละอายใจหรือเปล่า หรือว่ารู้สึกว่า เออ เรา เรามันไม่ดีจริงๆนะ อืม เราเลือกที่จะเปิดเผยความรู้สึกของเราให้เขารู้บ้างกันดีกว่านะคะ อืม แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับ ห้า ขั้นตอนในการรักตัวเองฉบับคนที่มีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษ อย่างที่บอกเลยค่ะว่ามันดูเบสิกมากดูทำง่ายมาก แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่มีอะไรที่ง่าย แต่ว่าเราก็สามารถฝึกฝนและทำกันได้นะคะ วิธี ห้า ขั้นตอนนี้ค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนที่มีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษอย่างเดียว แต่ว่าคุณผู้ฟังคนไหน ก็สามารถฝึกฝนและก็ลองทำกันได้เนาะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ จะมีประโยคที่มายรู้สึกชอบมากๆ แล้วก็อยากจะมาแชร์ค่ะ คือจงใช้สัญญาว่าจะทำสิ่งที่อ่อนโยน ใจดีกับตัวเองทุกๆวัน แม้ว่ามันจะเป็นแค่การใช้เวลาทำอาหารอร่อยๆให้ตัวเอง ฟังเพลงที่ชอบ และซื้อของเล็กๆน้อยๆให้ตัวเอง หรือออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะก็ตาม เห็นไหมคะว่าการที่เราจะอ่อนโยนใจดีกับตัวเองอะ มันไม่ต้องเป็นเรื่องที่แบบมากมาย ยิ่งใหญ่หรือว่า ดูทำยาก แต่ว่าเราสามารถอ่อนโยนใจดีกับตัวเองได้ ด้วยการที่เรากินอะไรอร่อยๆ ลองคิดดูว่าวันเนี้ยทั้งวันอะมันไม่ดีเลยอะตั้งแต่เช้ายันที่เราเลิกงานอะไรเงี้ย แต่ว่าเราลองคิดเมนูในหัวตัวเองว่าอ่ะเย็นเนี่ยไหนๆมันก็ไม่ดีแล้ว เราลองกินของที่เราชอบของโปรดเราไหม แล้วเราก็ลองเปิดหนังดูสักเรื่องไหม กินไปด้วย ดูหนังไปด้วย แค่นั้นเลยค่ะ เออ อาจจะเป็นหนึ่งวันมันไม่ดีหลายๆเรื่อง แต่เรื่องเนี่ยตอนเย็นที่เรากำลังจะทำเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่ทำให้เราสามารถละลายสิ่งที่มันไม่ดีในวันนั้นไปเลยก็ได้เหมือนกัน และสุดท้ายนะคะ ทริคสำหรับคนขี้เกียจอ่านหนังสือใน episode นี้ เชื่อว่าหลายๆคนคงเป็นค่ะ คือเวลาที่เราอ่านหนังสืออะคนส่วนใหญ่อาจจะเลือกไปนั่งอ่านที่คาเฟ่ร้านกาแฟ แต่ตัวของมายเองอะค่ะ เลือกที่จะอ่านบนเตียงค่ะ แล้วพอเราอ่านบนเตียงเนี่ยก็คืออ่านไม่จบไงหลับ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ทริคก็คือสถานที่บวกสภาพแวดล้อมนั่นเอง สถานที่กับสภาพแวดล้อมที่ที่เราเลือกอ่านหนังสือก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าใครอ่านหนังสือบนเตียงได้คือเรารู้สึกว่าเก่งมาก เราชื่นชมมากจริงๆที่ไม่คอยหลับ การอ่านหนังสือแล้วก็สถานที่อะค่ะ เป็นสองอย่างที่ทำให้มันสมบูรณ์แบบได้ ถ้าเราเลือกอ่านหนังสือในสถานที่ที่แบบเรามองไปแล้วเราเห็นคนที่อ่านหนังสือเหมือนกันหรือว่าคนที่นั่งทำงานเหมือนกันนั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้เราอะมีความอยากอ่านหนังสือของเราเรื่อยๆก็ได้ก็จบไปแล้วนะคะกับ episode นี้กับหนังสือทฤษฎีของความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษ ถ้าคุณผู้ฟังคนไหนฟังแล้วรู้สึกว่าอยากแชร์เรื่องราวความอ่อนไหวหรือว่าตัวเองมี checklist ข้อไหนบ้าง อยากระบายก็สามารถระบายผ่านมาในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ไมค์ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android